ครับสวัสดีครับกายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เกษตรทดลองนะครับกาหลังจากห่างหายไปพักหนึ่งเนาะ กาพอดีผมบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปเลยมันนะครับนี่มันผมก็ถอนไปขายแล้วนะครับบ่ได้ถ่ายเลย พวกนี้น้ำท่วมนะครับ บ่คาดคิดว่าน้ำสิท่วมหม้องนี้เนาะทุกปีทุกปีมันบ่ท่วมนะครับ กาพอดีผมลืมไปว่าเขาปั่นทางขึ้นทั้งพุ่นนะครับเขาปั่นทางขึ้นแล้วระดับน้ำมันก็ขึ้นเนาะ <laughs> มันก็เลยท่วมนะครับก็บ่เป็นหยัง นะครับเดี๋ยวจังค่อยไถปลูกใหม่นะครับนี่ให้มันแล้งก่อนจักหน่อยนะ อ่ะเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพามาเบิ่ง อัปเดตทุเรียนที่ผมปลูกไว้นะ ว่าทุเรียนดินทรายนี่ครับที่ผมมาปลูกไว้ประมาณสามสิบกว่าต้นมันเป็นจังไดแน่แล้วมันตายบ่หรือว่าเจอปัญหาหยังแน่ในระยะสามเดือนเนาะ ไอ้ในระยะสามเดือนนี่มันแตกยอดไปถึง สองเทื่อเลยครับ นี่ มันแตกยอดไปแล้วเทื่อนึงมันจนมันขึ้นเทื่อที่สองแล้วนะครับนี่เทื่อที่สองไปแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพายางเบิ่งหมดทุกต้นเนาะ เชื่อบ่ครับบ่ได้สามเลยยังอยู่ครบ ไอ้หลังจากไอ้ตอนนั้นผมว่ามันตายไปสองต้นเนาะในสามสิบเจ็ดต้นมันตายไปแค่สองต้นนะครับหลังจากหันมาบ่มีตายอีกเลยนะครับมันยังอยู่ครบเลยนะครับ อ่ะมาเบิ่งครับนี่ อ่านี่ครับเบิ่งขนาดนี่คือปลายยอดเก่ามัน เห็นไหมครับมันสิเป็นสีต่างกันนี่ปลายยอดเก่าอยู่ตรงนี้ตัวนี้คือใบไม้ทั้งหมดเลยครับ นี่ตัวนี้คือใบไม้ทั้งหมดเลยเห็นบ่สีใบสีใบมันสดใหม่ทั้งหมดเลยครับ เป็นใบไม้ทั้งหมดเลยแล้วก็ตอนนี้ ยังอยู่ครบนะครับบ่ตายนะครับหลังหลังจากที่ผมเฮ็ดตายไปสองต้นไอ้สองต้นที่ตายน่ะบ่แม่นว่าตายย้อนมาปลูกด้นเติบแล้วตั้งยังตายเด้ครับ คือ ไอ้เอามาปลูกได้ สองสาม มื้อมันเริ่มตายเลยนะครับมันมันแบบว่ามันสิตายมาตั้งแต่อยู่ในถุงเพาะแล้วเนาะ นะครับเออมันบ่ได้เป็นนำพื้นที่ที่เฮามาปลูกนะครับมันเป็นนำต้นพันธุ์นะครับตัวนั้น อ่ะพวกนี้ก็ยังอยู่ครบนะครับแตกยอด ตัวนี้ยอดแรกไปแล้วยอดที่สองเตรียมสิมานะครับ เออตอนแรกตัวน้อยๆเบิ่งเด้อครับ ไอ้ผู้ใดที่ติดตามเบิ่งผมมามาตลอดก็สิฮู้ดีเนาะว่าตอนผมปลูกนี่ต้นน้อยๆนะครับ เออแต่ว่าตอนนี้เบิ่งเด้อ อ่าแนมไปครับปุ่นเรียงแถวกันไปเลย อ่าเดี๋ยวผมซูมให้เบิ่ง อ่าเห็นบ่ครับ นี่ครับ ก็ ยังอยู่หมด นะครับยังอยู่หมดครบหมดทุกต้นนะครับ ไว้ง่ายรอดเก้าสิบเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ ถ้าเปรียบเทียบถึง ถ้าบ่นับสองต้นที่มันตาย มาตั้งแต่ในถุงเพาะนะ มันก็เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยเนาะแต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าเอาสักเก้าสิบห้าแล้วกันเนาะเพราะว่ามันตายไปสองต้น สองต้นน่ะบ่ได้ตายที่ตอนผมมาปลูกดอกมันตายมาตั้งแต่ในถุงเพาะเนาะ เพราะว่ามาปลูกมื้อแรกมันหงอยลงเลยนะครับเออมันหงอยลงเลยแต่ว่าต้นใดมันสิเป็นนี่มันสิอยู่เลยครับมันสิบ่เป็นหยัง อ่ะแล้วคราวนี้ผมสิเว้าถึงปัญหาที่ผมเจอนำครับสำหรับไอ้ทุเรียนดินทรายเนาะ ไอ้ปลูกทุเรียนมาเจออหย่างแหน่ทุเรียนดินทรายหนึ่งหนึ่งละคือ ในพื้นที่ผมนี่คือมันมีน้ำเนาะ มีน้ำแล้วโคกผมยกต่ำไปหน่อยนะครับแล้วก็น้อยไปหน่อย แต่ก็บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวจะค่อยขยายออกนะครับจะค่อยขยายออกเรื่อยนะตัวนี้โคกผมยกเองเนาะใส่ใส่พั่วนะใส่บกจกใส่พั่วยกเอานะครับเพราะว่าผมบ่มีงบประมาณในการจ้างเขาเนาะ จ้างเขาจ้างรถแมคโครเขามายกให้หรือว่ารถไถเขามาดันยกให้นะครับ ผมก็สิปั่นออกไปเรื่อยนี่ต้นนี้เสริมไปแล้วครับต้นนี้เสริมเสริมไปแล้วไปวังบ่กี่มื้อนี่ครับนี่ เออมันก็เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยเดี๋ยวปีหน้าก็เสริมออกอีกนะครับปีต่อไปก็เสริมไปเรื่อยนะครับจนกว่ามันสิใหญ่เนาะ อ่ามาเบิ่งครับว่ามันแตกยอดดีส่ำใด เดี๋ยวใส่เบิ่งครับ เออแล้วเดี๋ยวสิบอกปุ๋ยที่ใส่นำ นี่เบิ่งครับยอด อ่าแนวเบิ่งเบิ่งครับว่ามียอดใดที่ยอดมันบ่เดินบ่อ่าผมสิให้เบิ่งเลย อ่าหาจุดหาจุดสังเกตครับว่ามียอดใดที่บ่เดินบ่ อ่าครับนี่ คือหมดเลยครับแล้วมันออกมาอีกต่างหากนี่มันออกมา แบบว่าเดิน เดินจนบ่เหลือเลยครับ ยอดนะแล้วก็บ่มีบ่มีเพลี้ยเด้ตัวนี้บ่มีเพลี้ยผมฉีดยาเพลี้ยอยู่ ก็ประมาณ เดือนละเทื่อเนาะฉีดยาไปเดือนละเทื่อ เอ่อปุ๋ยก็ ใส่ไป เทื่อนึงแล้วนะครับใส่ปุ๋ยไปเทื่อนึงแล้ว ปุ๋ยนี่เราก็เบิ่งเบิ่งตามสีของใบเนาะ ถ้าสีของใบทุเรียนเริ่มเหลืองๆเราก็เอามาใส่อีกนะครับ เอ่อปุ๋ยที่ใส่ก็เป็นหกสามสามนะครับปุ๋ยที่ผมใส่เป็นหกสามสาม เอ่อผู้ใดที่ใส่ปุ๋ยทุเรียนใหม่ก็เน้นเป็นสูตร ประมาณนี้นะครับหรือว่าเกินนี้ก็ได้นะ เออทางร้านเขาสิแนะนำเองเดี๋ยวตัวนี้ผมไปให้ร้านเขาแนะนำนะร้านเขาก็แนะนำว่าเอาเป็นปุ๋ยตัวนี้ เออผมไปให้ร้านอยู่กันทรลักษ์นะ กันทรลักษ์ผมตัวนี้มันเป็นเขตจังหวัดศรีเกษเนาะ ผมไปให้ร้านอยู่แถวกันทรลักษ์เพิ่นแนะนำให้นะครับเพิ่นก็ว่าเอาปุ๋ยเก้าสามเอ้หกสามสามไปใส่ก่อนนะครับ เออมันก็ออกมาประมาณนี้นะครับ รู้สึกว่าปุ๋ยเก้าสามสามนี่มันสิเน้นต้นเนาะ เฮ็ดให้ต้นยืดเร็วนะครับต้นยืดใหญ่เร็ว เบิ่งแต่ละครับต้นหกสิบเดี๋ยวสิให้เบิ่งต้นหกสิบที่ผมซื้อมา ตอนผมซื้อมามันโอ้ยน้อยแฮงครับน้อยซ้ำ ซ้ำเหล็กเก่านะครับเหล็กเก่าเก่ามิลนะเนาะ ซ้ำนั่นล่ะ แต่เบิ่งตอนนี้ครับ มันสิเป็นเหล็กสิบหกเหรอ เออขนาดต้นมองเงานี่สิเป็นสิบหกมิลเหรอครับ เออบักใหญ่เหรอซ้ำสิซ้ำนิ้วโป้แล้วเนาะเห็นบ่ เออสิซ้ำนิ้วโป้ผมล่ะ ครับเบิ่งติล่ะ เออนี่ครับ โอ้เล็บดำนะจังน้อยเด้อคุยดินว่าหั่น <laughs> ขออภัยหลายๆครับ ตัวนี้ยอดแรกตัวนี้ยอดที่สองต้นนี้ผมจำได้อยู่ต้นต้นนี้ต้นนี้ไปเร็วกว่าหมู่เนาะ ต้นนี้ไปเร็วกว่าหมู่เพราะว่าตอนมาปลูกมันมียอดมามันมียอดมาค่าค่าถุงเฉพาะต้นนี้ต้นเดียวนะครับ เออแล้วต้นพันธุ์ที่เลือกมาปลูกเอาต้นแบบใดดี ผมแนะนำว่าเอาต้นที่ มันบ่มียอดอ่อนเนาะ นะครับ ผมแนะนำว่าเอาต้นที่บ่มียอดอ่อนมันสิดีกว่านะครับ ถ้าต้นใดมียอดอ่อนมันสิ เป็นจั่งใดดอกมันสิ ไอ้มาเสาๆแดดเนาะมาถึกแดดแล้วมันเหี่ยวๆนะครับบ่คือต้นที่เป็นใบแก่ทั้งหมด แล้วให้มันมาแตกยอด อยู่นี่ครับอยู่อยู่หม้องเฮาที่ปลูกนี่เออจะดีแฮง อ่ะเดี๋ยวผมพาผมพายางเบิ่งต้นนั้นโอ้น้ำไปบ่ได้ครับ เออนี่มันจะมีน้ำนะครับเพราะผมไถออกนะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งต้นต้นนี้ครับต้นนี้สูงโคกสูงนะครับ สูงเกือบเมตรเลย เออจะค่อยขยายไปเรื่อยเนาะ เบิ่งเดี๋ยวครับมันยอดเดิน เออมียอดใดที่มันมันบ่บ่ไปบ่นะครับแนมเบิ่ง เออเบิ่งมันออกไปเดี๋ยวครับเออใบออกมาก็สมบูรณ์ดีนะครับสมบูรณ์ใบเขียวสมบูรณ์ดี เออเดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นใหญ่มั่งบาดนี้ อ่านี่ครับต้นใหญ่ต้นสองร้อยเนาะ สองร้อยก็บ่ยอมแพ้เขากันนะครับ ตัวนี้คือใบไม้ทั้งหมดนะครับนี่นี่นี่ยอดเก่ามันอยู่เพียงนี้เนาะนี่ยอดเก่าอยู่เพียงนี้นะครับโอ้เล็บดำ <laughs> เขินเด้ <laughs> อ่ะนี่ครับไอ้ นี่คือยอดใหม่เห็นบ่นี่นี่ยอดใหม่ ยอดใหม่มันออกมานะครับต้นนี้เป็นต้นสองร้อยนะผมซื้อมาต้นสองร้อยก็ซูมไปเบิ่งยังอยู่ครบนะครับบ่มีต้นใดตายเห็นบ่ที่ซูมไปเบิ่งพูนครับ เออยังอยู่ครบเลย ยังอยู่ครบเดี๋ยวหันมาทางผีแน่ยังอยู่หมดนะครับนี่อยู่อยู่หมดทุกเงา ทุกเงานี่เป็นเป็นต้นเดิมตั้งแต่สามเดือนที่แล้วเลยนะครับบ่มีบ่มีสามนะครับบ่มีสาม ไอ้มันสิสามสองต้นนะคือต้นนั้นผมสามตั้งแต่ ปลูกได้อาทิตย์หนึ่งหมุนนะครับต้นนั้นผมสามสามต้นแล้วนะ ต้นนั้นบ่ถือว่านับเนาะก็ถือว่าใกล้เคียงกันกับพวกนี้พร้อมๆกันนะ เออก็ นี่ครับต้นสองร้อย นี่เบิ่งใบเดียวต้นสองร้อย อ่ะเดี๋ยวมารอเบิ่งกันว่าผมปลูกสิเป็นบ่ต้นพันธุ์ก็ตามที่ผมบอกเด้อ ไอ้เลือกต้นที่มันบ่มียอดอ่อนออกนะครับแล้วก็ ถามว่าต้นใหญ่กับต้นน้อยนี่ถ้าเป็นผมนะเดี๋ยวผม ถ้าเว้าถึงผมผมสิเลือกต้นน้อย เออแต่ว่าก็อย่าให้น้อยเกินเนาะซ้ำต้นหกสิบนี่ก็อยากน้อยไปแน่อยู่เอาซ้ำซ้ำต้นร้อยหนึ่งนะครับซ้ำต้นร้อยหนึ่ง ต้นร้อยหนึ่งก็สิสูงประมาณ เมตรหนึ่งเนี่ยแหละครับประมาณเมตรหนึ่งตามตามไปเห็นมาผมซื้อมาอยู่ต้นหนึ่งต้นร้อยหนึ่งนะเมตรหนึ่ง ครับความยาวเมตรหนึ่ง เออนี่ครับตัวนี้ตัวนี้มันเมตรกว่าเลยเนาะเมตรห้าสิบตัวนี้มันต้นสองร้อยนะครับ ต้นสองร้อยแต่ว่าเงามันนี่เกือบซ้ำนิ้วโป้ตีน <laughs> ใหญ่กว่านิ้วโป้มืออีกนะครับประมาณยี่สิบกว่ามิลหมดแล้วนี่ นะครับเงามันใหญ่นะครับมันก็เลยแพงเนาะ แต่ว่าเฮาซื้อต้นแพงๆมาเนี่ยมีความเสี่ยงเอ่อเสี่ยงสูงเด้อครับ คือถ้าพื้นที่เฮานะเฮาบ่ทันรู้ใจว่าพื้นที่เฮามันเป็นจั่งใดเนาะผมแนะนำว่าต้นน้อยก่อนนะครับหรือบ่หรือบ่ซั้นก็เอาต้นใหญ่มาจักต้นหนึ่งสองมาลองนะครับมาลองเบิ่ง แต่ว่าต้นนี้ผมก็เอาต้นใหญ่ล่ะมาลองหาต้นนะครับปรากฏว่ามันเป็น มันบ่มีตายแม้แต่ต้นเดียวนะครับ ผ่านไปสามเดือนแล้วครับยังอยู่หมดเลยยังอยู่ครบหมดผมก็เลยเอาต้นน้อยบัดนี้ลองเอาต้นน้อยมาปลูกเบิ่ง ก็ปรากฏว่าต้นน้อยก็ยังอยู่หมดเลยครับยังอยู่ครบหมดเลย ตอนนี้สามสิบกว่าต้นนะครับยังอยู่ครบหมดทั้งสามสิบกว่าต้นเนาะพื้นที่ประมาณไร่กว่าไร่ครึ่งนะครับ ผมปลูกอยู่ที่สิบคูณแปด อ่าประมาณหันละครับพวกนี้พวกนี้ที่อยู่ประมาณแปดคูณแปดละแต่ว่าทางพูนพูนครับหามขามกงไม้ต้นนั้นไปที่อยู่ประมาณสิบคูณแปดนะครับ เออมันก็ แถวนี้มันเป็นหุ่มแน่มันเพียอยากลงเนาะมันเป็นหุ่มนะครับ อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งต้นเงาะมั่งนะครับเดี๋ยวผมสิปิดคลิปละเพราะคลิปมันยาวเกินเนาะ อ่านี่ครับเงาะ ต่อยอดจนใบแก่แล้วยอดต่อไปกำลังมานะครับ เออนี่เดี๋ยวเอาไปเร็วๆเลยเนาะ นี่ครับ อ่ายอดที่สองมาละต้นนี้ยอดที่สองมาละเห็นปะ นี่คือยอดที่สองเลยครับ ต้นนี้คือยอดแรกนี่ตั้งแต่ผมมาปลูกมาต้น ผมซื้อมาต้นเท่าไหร่แปดสิบนะครับต้นแปดสิบเนี่ยแหละ จำจำได้มาซื้อหลายต้นนะจำแปดสิบเนี่ยมั้ง ประมาณแปดสิบครับแปดสิบ เออมันก็ต่อยอดขึ้นมาตอนนี้ก็สิอยู่ประมาณ กลายเป็นต้นละร้อยกว่าแล้วเนาะประมาณร้อยยี่สิบแล้วเพราะว่ามันสูง แค่ข้อผมเลยนะครับ <laughs> สูงแค่ข้อประมาณประมาณเมตรเศร้านะครับนี่ความสูงความสูงจากจากเบ้าได้ขึ้นมา ประมาณเมตรเศร้านะครับตอนซื้อมาเนี่ยมันสิอยู่ประมาณหกสิบกว่าเอง หกสิบกว่าเซนเนาะ เอ้ย หกสิบเจ็ดสิบเนี่ยแหละประมาณเจ็ดสิบเซนนะครับ เออแต่ว่าต้นนี้ใส่ปุ๋ยตัวเดียวกันกับทุเรียนเลยนะครับใส่ปุ๋ยแบบเดียวกัน คือใส่ทุเรียนตอนไหนผมก็ใส่ บักเงาะไปนำเลยนะครับแบบว่าพร้อมกันไปเลยเนาะ นี่แต่ยังหลอดมาทุกต้นนะครับเงาะกระเด็น อ่ะผู้ใดสิปลูกทุเรียนก็ต้องเบิ่งพื้นที่เจ้าของให้ดีเด้อครับเพราะว่าผมไปเห็น บางพื้นที่เพิ่นปลูกนะ มีหัวเวียงแล้วเพิ่นเฮ็ดดีกว่าผมอีกยังบ่เป็นก็มีเด้อครับ เออมันมันมันไอ้ทุเรียนนี่บ่แม่นว่าสิปลูกได้ทุกพื้นที่ตัวนี้ความคิดผมผู้เดียวเด้ ผมมั่นใจว่าทุเรียนนี่ เลือกพื้นที่แห้งนะครับแต่ว่าโซนทางบ้านผมผมไปเบิ่งแล้วเขาเจ้าปลูกเป็นหลายคนอยู่แล้วก็ตายหลายคนคือกันนะ แต่ว่าผมเคยไปเห็นอยู่อำเภอหนึ่งเนาะผมบ่ขอเว้าดีกว่าว่าเป็นโซนใด ทุเรียนเขาเจ้าเป็นคือกันหมดเลยครับใบเหลืองๆแล้วคราวนี้ก็มีหัวเวียง ยกโคกบักใหญ่เลยนะครับอย่างดีน้ำเขาบ่ต้องห่วงนะน้ำเขาเดินดีแห้งนะครับแต่ว่าทุเรียนบ่ยอมใหญ่เนาะ เออใส่ปุ๋ยดีส่ำใดก็บ่ใหญ่นะครับมันผมคิดว่าน่าจะเป็นที่พื้นที่นำส่วนหนึ่งเนาะ เออหรือบ่ซั้นก็ต้นพันธุ์ผมก็บ่แน่ใจคือกันแต่ตัวนี้ผมเว้าในความคิดผมเนาะ แต่ว่าโซนทางบ้านผมมันมีเจ้าหนึ่งเพิ่นปลูกอยู่ทางพุ่นเนาะ เพิ่นได้เก็บหน่วยสองปีแล้วครับ เออแต่ว่าทางทางบ้านผมมันสิเป็นแบบใดฮู้บ่ ไอ้ หน้าแล้งนี่ส่ำบ่แล้งนะครับเพราะว่า เดือนห้าแดดร้อนๆเดือนห้านี่ เราเจาะ ลงไปเลย เราเจาะเจาะสร้างลงไปเลยในในอันนั้น ในในพื้นดินนี่แค่สามเมตรเจอน้ำเลยครับ เออแค่สามเมตรนี่เจอเจอตาน้ำเลยน้ำแบบว่าน้ำออกทันทีเลย นะครับ ก็ นี่ครับแถวบ้านผมมันน้ำมันเพียงพอเนาะ เออน้ำมันเพียงพอเหลือเฟือนะครับก็แสดงว่า อ่ะตัวนี้ผมก็บ่แน่ใจบ่กล้าการันตีแล้วกันเนาะก็ลองไปคิดวิเคราะห์เบิ่งกันเอาว่าพื้นที่เจ้าของปลูกต้นไม้พวกนี้ได้บ่นะครับ แต่ผมมั่นใจว่าพื้นที่ผมน่าจะปลูกได้เนาะเออแต่อาจจะมีตายอยู่แต่ว่าอาจจะจะโอกาสรอดน่าจะแปดสิบขึ้นอยู่เนาะอ่ะโอเคครับก็ขอบคุณหลายๆที่เบิ่งจนจบคลิปก็เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมฉีดยาฆ่าเพลี้ยนะครับแล้วก็ปุ๋ยก็ใส่เรื่อยๆใบเหลืองยามใดใส่ปุ๋ยยามนั้นนะครับแล้วหญ้านี่ผมเอาเกี่ยวเกี่ยวเอานะผมบ่ได้เอาเครื่องตัดแล้วก็บ่ได้ฉีดยานะผมเอาเกี่ยวเกี่ยวเอาโคกก็ยกให้หนีจากน้ำประมาณแปดสิบเซนนะครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเออต้นนี้เป็นเพียอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ